มันน่ารักเกินไปหรือเปล่า หมายถึงว่าแฟนคลับนะครับ
No
มา
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สนสนใจเท่าไรเด็กมาที่ไหนทำไมชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้นอาดูไม่ฟังแล้วยังจะโทรมาเอ้ย น่ารักทุกวัน
ฉันเพิ่งจะรู้ตัวว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอก็คิดถึงพี่ขึ้นมาใช่เลยโอ้พี่ก็บอกผมเสียอาการหยุดยิ้มเพราะมันประหารหัวใจผมไปตั้งกี่ครั้ง
พี่คงที่อยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้คืนนี้ยังไงก็ต้องจะโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
ก็คิดถึงนานคิดถึงพี่ที่สุดที่หยุดตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ไหว
พี่คงที่อยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้คืนนี้ยังไงก็ต้องช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
อยากให้เธอมาคิดถึงพี่ทุกวัน Oh baby you're my special one เพราะพี่สำคัญที่สุดแล้ว
ฉันว่าน่ารักที่สุดเลยเอาจริงๆที่ดูไม่หยุดเลยแต่วันนี้ก็ยังเพิ่งทำเป็นเฉยกับเรื่องที่มันไม่เคยที่มันสำคัญก็ยังไม่เคย
แค่คุณน่ารักให้เป็นผมได้ไหมและถ้าคิดถึงก็โปรดโทรได้ไหมก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังไม่เจอเลยคนที่บอกว่ารักผมด้วยหัวใจ
แต่พี่ก็คิดไปไกลเลยเธอ โอ้ ก็ตอนเธอถามว่าเราจะ เป็นแฟนกันได้ไหม อีกแล้วที่รู้ทำให้พี่หวั่นไหว
ผมคงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีพี่คืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะ สักทีได้ไหมตอนไหนที่พี่มีเวลา ขอคิดถึงนานๆคิดถึงพี่ที่สุดที่หยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
พี่คงที่อยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้ยังไงคืนนี้ต้องนอนช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา โทรมาคิดถึงเธอที่สุด
Oh baby you're my special one เพราะพี่สำคัญที่สุดแล้ว
พี่คงจะอยู่ไม่ได้หรอกนะวี
ไหน สำลักเลือดออกมา แล้ววีก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ยาก็เสียไปพี่ตาก็จะไปแล้วไม่
วีมันเป็นแค่สองมือ พี่ไม่มีวันทอดทิ้งวีไปไหน จนกว่าลมสุดท้ายของพี่ทำอะไรลมตก สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
คือ
เธอเธอเธอ เธอ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอสองคนทำให้ฉันรู้สึกครั้งแรกในชีวิตในฐานะพิธีกรว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีฉันบนพื้นที่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นี่ยังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นจะแก้ผ้าเหรอ
คือคือ แขนน้องใหญ่กล้าม
ไม่มีถ้ามีปัญหาก็ถอดถอดไปเลยเนาะ เหรอเหรอ
ไม่ได้หรอกครับชุดอุตส่าห์เช่ามาแล้ว ใส่ให้มันเรียบร้อยไปเลยครับแป๊บนึงพี่ทำให้
โอ๊ยโอ๊ยเขาห่วงกันนะทุกคน มันเป็นเพราะว่ากล้ามมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าไง อ่ะระหว่างที่เขากำลังจะแก้ผ้าเอ้ยไม่ใช่ที่เขากำลังดูแลเสื้อผ้ากันอยู่นะคะชื่ออุ้มว้าวดารานะคะใครได้ดูรายการว้าวดาราบ้างส่งเสียงหน่อย เนี่ยมีแต่คนรสนิยมดีทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อ่า
ไม่เรียกด้วยอ่ะ
แต่ผมนั่งตรงไหนนะครับผมนั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
นั่งในใจอะค่ะ
อ๋อ
นั่งในใจต้าอู่ไปเลย
อันนี้เดี๋ยวใครจะนั่งครับเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวจะจะมีคนอื่นมานั่งด้วยเหรอครับพี่อุ้ม
มีค่ะ
นี่
คือ
มันเล่นใหญ่อะไรขนาดนั้นอะ
กลัวกลัวเขากลัวเขาเบื่อก็เลยแบบเล่นด้วยกันจะมีคนอื่นมาอยู่ด้วยครับพี่อุ้ม
น้องใจเย็นๆเขากล่าวอยู่นะ
ผมว่า
คือคนเดียวที่คุยกับเขารู้เรื่องนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ผมอารมณ์ดีช่วงนี้ผมอารมณ์ดีมีความสุข ผมได้เจอพวกคุณไงครับ
อ่าอ่าทุกคนมีความสุขไหมครับ
แล้วเมื่อวานตอนกลางคืนมีความสุขไหมฮะ
อ่า
แหม หมอเติร์ดนี่เคมใหญ่เลยนะ พี่ไม่มีวันปล่อยให้วีเป็นอะไรไปเลย
เออ แต่จริงๆต้องขอบคุณพี่หนึ่งพี่ปาล์มนะครับผมทีมเขียนบทที่ทำให้ผมได้มีแผนเอาแบบเซอร์ไพรส์แหวน เขาบอกว่า เขาบอกว่าในชีวิตจริงกับในซีรีส์ห่างกันได้ถึงสามสิบนาที แต่ในชีวิตจริงผมเป็นคนเซอร์ไพรส์เขานะ อ่า
บอกแล้วว่าวันนี้พิธีกรไม่ต้อง คนนั่งจีบโชว์กันไปเลย ให้มันรู้กันไปเลยแต่เมื่อกี้
ไม่อยู่ด้วยกันก่อนพี่อยู่ด้วยกันก่อน
เอาเอาอยู่ด้วยกันก่อนเนาะแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ออฟโรดพูดถึงพี่ทีมเขียนบทใช่ไหมคะ
อยู่ด้วยกันก่อน ใช่ครับ
เราเรียกเขามาเมาส์ดีกว่าไหมทุกคน
เฮ้ย
จริงเหรอ
เออเอาให้รู้กันไป เลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหนึ่งชวนนท์และคุณปาล์มอภินัทค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา ดูจากชุดก็รู้ดูสิ นี่นี่ พี่หนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ทุกคนนี่คือโฉมหน้าของบุคคลที่ทำให้พวกเราฟินตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ที่กำลังจะออกอากาศในวันนี้
อ๋อได้ได้ได้พอดี
ตรงตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
เราเราจะโดนลุมแฉไงตรงนี้
ยังไงอะคะ
ตอนแรกเราก็ว่าจะหนีรอดไหมไม่น่ารอดอุ๊ย
ตกลงกันไม่ได้เลยเนาะ
เฮ้ย
อยู่ๆก็เงียบเงี้ยเหรอ
เราใจหมดเลย
แล้วเงียบแบบน่ากลัวด้วย
คือ
ครับ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งบอกวัตถุประสงค์ในเบื้องต้นเริ่มแรกก่อนที่จะเป็นโปรเจกต์นี้ค่ะมันมาได้ยังไงพี่เห็นหน้าสองคนนี้ตั้งแต่เริ่มแรกโปรเจกต์เลยไหมคะ
เออ จริงๆไม่ <laughs> คือ คือมันเกิดจากโปรเจกต์ที่หลังจากจบ Law of Attraction ก็
ค่ะ
เลยไปคุยกับฝ่ายเอ็มว่าจะเอาอีกไหม คือจะเอาวายอีกไหม
อ่า
เออโอเคก็นางก็บอกว่าโอเคไปคิดมาเลยแกไปคิดมาเลยหนึ่ง
อืม
เออแล้วเราก็เสนอไป แล้วทีนี้ตอนแรกยังไม่เป็นต้าห์อู๋ออฟโรด
ค่ะ
ก็ list รายชื่อนักแสดงมาแล้วแหละหลายคนแต่อย่ารู้เลยด้วยโดยมารยาท
แหม
ถ้ารู้แล้วถ้ารู้แล้วจะขนลุก
ถ้าพี่ไม่พูดก็ไม่มีใครไม่อยากรู้ไง
ถ้ารู้แล้วจะขนลุกคือ ก็ประชุมกันไปครั้งหนึ่งแล้วพอดีพี่หนุ่ยก็บอกว่าเออจริงๆฉันมีโปรเจกต์ต้าห์อู๋ออฟโรดฉันต้องทำให้ เอาเรื่องนี้ไปให้ให้นางเลยไหม เราก็เลยบอกว่าโอเค เอามาดูก่อน
ค่ะ
คือเอามาออดิชั่นดูก่อนว่าได้ไม่ได้ ก็ก็หลังจากนั้นก็เลยคุยกับพี่หวอเรียกพี่หวอเรียกมาดูออดิชั่นวันที่
อืม
ออดิชั่นเสร็จก็ต้าห์อู๋เข้าโรงพยาบาล
ตั้งแต่ตั้งแต่วินาทีแรกคุณก็เจองานโหดตั้งแต่ยังไม่ถ่ายทำเลยใช่ไหม
นั่นแหละ
คือมันเครียดด้วยด้วยตัวเองด้วยแหละครับแบบว่าเราคือไปออดิชั่นแล้วเราก็มีการเตรียมตัวไปออดิชั่นเนาะ
ใช่
ก่อนแค่ก่อนจะออดิชั่นแค่แป๊บเดียวมั้งที่นั่งเครียดแล้วแบบโอ๊ยเขายากมันยากจังเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงนะเส้นเลือดขึ้นแบบตรงเนี้ย
ชี้จุดค่ะดิ
เดี๋ยวทุกคนเส้นเลือดเส้นเลือด
มันเส้นเลือดขึ้นจริงๆมันแบบว่า
เส้นเลือดขึ้นตรงนี้
มันไม่น่าเชื่อว่าผมแบบเส้นเลือดมันสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้แบบ
ผมก็เลยถามพี่อู๋ว่าเอาน้ำกะทิไหมนึกว่าลอดช่อง แล้วแล้วมันขึ้นมันขึ้นมาอย่างนั้นจริง
พี่ปาล์ม
ๆเออ
จริงๆระหว่างทางต้องมีซิทคอมให้เขาสักเรื่องนึงด้วยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกัน
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับการกับการทำงานในเรื่องนี้ได้ยินมาว่าจริงๆแล้วทีมเขียนบทเนี่ยประกบกับน้องตลอดทั้งโปรเจกต์เลย
อยากให้มีอยากให้มี
เล่าเบื้องหลังการทำงาน แบบสั้นๆให้แฟนๆได้ทราบหน่อยได้ไหมคะที่หลายๆคนไม่ทราบว่าพี่สองคนทำอะไรกับน้องบ้าง
ครับก็คืออย่างที่พี่หนึ่งบอกคือตอนแรกเนี่ยพอได้น้องสองคนมาใช่ไหมเราก็เลยต้องแบบเอามาลองก่อนคือต่อให้จะเป็นพี่หนุ่ยบอกเราก็ไม่สามารถที่จะแบบโอเคโอเคแล้วก็เอาได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่เหมาะหรือไม่ได้จริงๆอ่ะมันจะเป็นผลเสียต่อตัวน้องเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอามาดูเสร็จปุ๊บเอ้ยมีแววเว้ยป้าเรียกป้าเรียกพี่หนึ่งเรียกป้ายังไงดีวะอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยก็เลยก็เลยแบบอ่ะรอบแรกออดิชั่นได้แล้วพี่บอกโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองเรียกมาเพิ่มก็ระหว่างทางก็เรียกมามีการเวิร์กช็อปการอะไรมีออดิชั่นรอบสองนะฮะมีเวิร์กช็อปต่อๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเคมีไม่ได้ไม่ ใช่ ตอนโทษนะคะตอนที่เวิร์กช็อปนี่มันจะมีฉากที่แบบว่าเขาจะต้องอยู่ใกล้กันหรือว่า love scene กันอะไรอย่างนี้เยอะไหมคะ
ก็แทบจะตลอด
เป็นความต้องการของพี่เหรอคะพี่หนึ่งคะ
ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้
มันเป็น
เอาจริงๆเราไม่รู้ไม่รู้จักมาก่อนคือครั้งแรกที่เจออ่ะอย่างที่เคยเล่าว่าแบบต้าหูไม่สบาย
ไม่สบายแต่เช้า
แล้วแล้วมันไม่ยิ้มเลยแล้วนางไม่ยิ้มไม่พูดอะไรเลยเข้ามาคือแบบพี่หวอจะให้ผมทำยังไงครับ
เครียดมาเลยเครียดมาเลย
พี่ใหญ่หน้าแดงแล้วก็อ๋อ
ลอดช่องติดหัวมาเลย
มันเป็นคนซีเรียส
อ่า
มันเป็นคนซีเรียสเว้ย
จริงเหรอต้าอู๋เป็นคนซีเรียสเหรอนี่คือนี่คือตัวปลอมใช่ไหมนักแสดง
ใช่ first session แรกวันนั้นผมป่วยแล้วผมจริงจัง
อ๋อ
พี่หนึ่งเลยคิดว่าผมเป็นคนซีเรียส
อ๋อ
เลยเกิดกำเนิดเกิดเป็นซานขึ้นมา
อ่ะและและเคมีอะไรที่พี่ปาล์มเจอว่าแบบต้องสองคนนี้แหละชัวร์ๆแล้ว
คือแค่เข้ามาอยู่ด้วยกันก็ก็ถูกต้องแล้วคือหมายว่าทุกอย่างมันได้อยู่แล้วไงนึกออกไหมคือแค่นี้อ่ะคือคือด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนก็อาจติดตามผลงานน้องๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงตอนที่ออดิชั่นอ่ะแล้วเห็นแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอนึกออกไหมความแบบเคมีอ่ะเออนึกออกไหม
หมายถึงอะไรอะขนาดนี้เลยเหรอคืออะไรอะ
คือแบบ คือแบบเข้าบอกไม่ถูกอะเข้ากันอ่ะนึกออกไหมไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะคือคือคือแบบติ๊กถูกทุกข้อ
เอางี้เอางี้พี่หนึ่งตามบทที่พี่หนึ่งกับพี่ปาล์มเขียนเนี่ยนะสิ่งที่ต้าอู่กับออฟโรดแสดงออกมาเนี่ยพี่แยกออกไหมว่าไหนชีวิตจริงไหนบทละครนี่ไปเก็บเบื้องหลังแยกไม่ออกนะคะ
ก็ชีวิตจริงมันก็ต้องหวานกว่าอยู่แล้วเอาเอาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปก่อนฟังครั้งแรกที่ออดิชั่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ยังไม่ออกจากห้องออดิชั่น
เล่นเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยแต่แต่สิ่งที่เราแต่สิ่งที่เราเห็นคือแบบหนึ่งเคมีเป็นสิ่งที่สำคัญมากสองคือเขาไว้ใจกันมันมันไว้ใจกันแล้วเราก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันหายากกว่าคนแสดงเก่งอีก
ทั้งคู่ ค่ะ อื
ไม่เป็นไรเราเอามา
ม
groom เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหาทางทำให้ให้เด็กเล่นให้ได้ก็
อุ้ยปรบมือให้กับทีมเขียนบทหน่อยค่ะทุกคนมันเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ทำให้พวกเราได้เห็นอะไรฟินๆแบบนี้
ก็เลยเวิร์กช็อปตอนแรกบอกเออเดี๋ยว ฉันให้พี่หนุ่ยเดี๋ยวให้ฉันให้มันเวิร์กช็อปห้าชั่วโมง เข้าไปครั้งแรกเอาหาพี่หนุ่ยห้าชั่วโมงไม่พอ
ต้องต่อเวลา
ขออีกยี่สิบชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
อุ๊ยจริงเหรอกว่าที่จะได้มานี่คือแค่ออดิชั่นนะ ในช่วงเวิร์กช็อปในช่วงแรกๆคือแบบหนักหน่วงมาก
จริงจริง จริง
หนักมากครับ เพราะว่าเราเหมือนเราไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนประมาณว่าเราพยายามที่จะเปลี่ยน แต่ว่าใจข้างในเหมือนมันเรารู้สึกมันเปลี่ยน แต่มันไม่ใช่นะพี่ มันแบบมันมันมันมากกว่านั้นเยอะครับ ตอนนั้นเรากำลังตามหาตัวละครด้วยว่าแบบตัวละครแบบต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
อืมซึ่งซึ่งระหว่างทำงานพี่เขาช่วยเราได้มากขนาดไหนคะต้าอู
เยอะ เยอะไม่ใช่แค่ว่าในการแค่ช่วยเรื่องหา character ผมว่าในในส่วนของคนที่ทำงานร่วมกันคือเรื่องของกำลังใจ คือ ผมอะไม่มั่นใจเลย แต่ว่าเหมือนกับแบบว่าพี่หนึ่งกับคนเขียนบท แล้วก็ครูเคอะไรอย่างเงี้ย คือพูดว่าแบบเออแกทำได้อยู่แล้ว แกทำได้อยู่แล้วแกคิดมาก อืมมันเลยทำให้เราแบบเออยังยังไปต่อแล้วก็ยังมีพี่ๆหลายๆคนคอยบอกว่าแบบเออแกทำได้แกทำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นน่ะเราเราคิดคิดมากคิดแบบคิดทุกอนูเลยซึ่งจริงๆมันก็คิดมากเกินไป แต่สุดท้ายแล้วพอมันกดดันตัวเองแล้วเอาวะเอาสักตั้งหนึ่ง พอมันไปถึงที่จริงๆแล้วมีกำลังใจอยู่รอบๆข้างมีคนคอย support อ่ะพี่เขาพูดมาว่า เออยังไงแบบว่า เขาบอกว่า เออพี่หนึ่งแบบ พี่ปาบอกว่าแบบเออฉันไม่คนเขียนบทฉันไม่ปล่อยให้อะไรแย่ๆมันออกไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายมันก็งานเขา เราก็เลยแบบโอ้โหแบบทุกคน support ขนาดนี้แล้วอะพี่หวอเองก็เก่ง ทีมของช่องวันเองก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยแถมแบบทุกคนแบบ support มากเราเลยรู้สึกว่าโหเราจะทิ้งตัวเองเหรอวะ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราแบบเออเอาอีกสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หนึ่งอยากเล่าอะไรระหว่างทางไหมคะ
คืออันนี้บอกก่อนว่าที่พี่บอกว่าเฮ้ยแกทำได้เนี่ยพี่ไม่ได้ปลอบใจนะ พี่บอกเลยพี่ไม่ได้ปลอบใจเพราะพี่เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าว่ามันต้องได้แกต้องทำได้เพราะว่า เพราะว่าสิ่งที่มันยากกว่านี้อ่ะเธอสองคนยังทำยังผ่านมันมาแล้วอ่ะไอ้นี่มันแบบ เราเรามีซอสเซจมีทีมงานมี มีทรัพยากรหลายอย่างที่จะช่วยช่วยเด็กสองคน ให้ดังขึ้นไปได้แล้วก็ คือก่อนที่จะทำเนี่ยพันธกิจอย่างหนึ่งที่เราจะทำเรื่องนี้คือทำยังไงก็ได้ให้แฟน fanbase ของต้าห์อู๋ออฟโรดมัน expand ให้มันกว้างขึ้นออกมานี่คือพันธกิจของเรา เพราะฉะนั้นเราเราเราก็ยังไงเราก็ไม่ปล่อยอะไรที่มันไม่ดีไปแน่ๆ
อยากปรบมือดังๆให้กับทีมงานไหมคะ พี่ปาล์มก็อยากจะบอก น้องๆที่อยู่ในนี้บ้างว่าสองคนนี้เขาสู้กันขนาดไหน
ก็ คือเหมือนที่บอกไม่ไม่ได้ปลอบใจตลอดเวลาการเวิร์กช็อปคือเป็นเรื่องที่ตั้งแต่เขียนบทมาไม่เคยเข้าไปดูเวิร์กช็อปบ่อยขนาดนี้คือเราเข้าไปด้วยความเป็นห่วงด้วยด้วยความแบบอยากจะช่วยด้วยแต่ว่าทีเนี้ยอย่างที่อู๋บอกคือ มันมีหลายจังหวะที่เหมือนแบบ เหมือนจะยอมแพ้แล้วอะคือเส้นเลือดขึ้นจริงๆตอนจนตกใจว่าอู๋ไหวไหมคือกลัวเส้นเลือดในสมองแตกไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมจนแบบ นั่งคุยกันแล้วคือเราอะหมายถึงว่าเข้าไปเวิร์กช็อปแล้วก็เหมือนช่วยสอนการแสดงส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่า เราเราเราเห็นแบบเพชรในตัวเขาอะแล้วเราไม่อยากปล่อยสิ่งนี้ไปอะไม่อยากให้น้องยอมแพ้ตอนนี้เพราะน้องยังไปได้อีกไกลมากๆทั้งสองคนอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกว่าฉันจะปล่อยไปไม่ได้ถ้าจะปล่อยเนี่ยจะเป็นความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตยังไงต้องทำให้น้องเล่นให้ได้ให้น้องมีทัศนคติบวกกับการแสดงให้ได้ให้น้องรู้สึกว่าการแสดงมันมีความสุขให้ได้แล้วก็จะบอกกับสองคนเสมอว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลน่ะเอาเท่าที่ไหว แล้ว enjoy กับการแสดงไปเพราะว่าพี่อ่ะต้องการเห็นแค่ทั้งสองคนน่ะมีความสุขกับสิ่งนี้แค่นั้นเองแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนน่ะก็คือรักไม่ผิดคนแล้วครับ
เย้ สุดท้ายสุดท้ายต้าห์อู๋ออฟโรดอยากจะบอกอะไรอีกสักครั้งหนึ่งไหมเพราะว่าจริงๆแล้วสองคนนี้ขอบคุณมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่าจะเป็นทางโลกออนไลน์หรือว่าจะผ่านรายการต่างๆอะไรเงี้ยวันนี้พี่เขามานั่งอยู่แล้ว
จริงๆผมอะขอบคุณพวกพี่เขามาตลอดเพราะว่าในช่วงแรกๆเห็นพี่อู๋ร้องไห้ใช่ไหมผมเนี่ยร้องไห้ทุกช่วง ทุกช่วงที่เริ่มถ่ายทำ
แล้วช่วง ช่วงแรกร้องเพราะอะไรคะช่วงแรกสุดเลย
ช่วงแรกๆมีแค่เออถามตัวเองว่าจะทำได้ไหมแล้วก็มีเครียดไปแต่ว่ายังไม่ได้แสดงให้พี่เขาเห็น
อืม
จนไปไปมาๆพี่เขียนบทเออว่ะพอมารู้จักจริงๆเอารถนี่ซีเรียสกว่าต้าอู่เยอะ เออผมเนี่ยแบบร้องไห้แบบบ่อยมากผมต้องมาเวิร์กช็อปทุก สัปดาห์เลยแบบพี่พี่เขียนบทเขาก็มามาดูแบบมาดูทุกอาทิตย์อะแบบกับครูเคด้วยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบถือว่าอาการหนักเลยอะตอนนั้นคือเราแบบ ไม่มั่นใจเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกเราได้กำลังใจจากพี่ๆทีมเขียนบทแล้วก็อยู่กับอยู่ข้างๆอะเหมือนเหมือนเราได้กำลังใจจากเขาตลอดแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเราขอบคุณในคลาสคือจะมีคลาสที่แบบว่าให้มองหน้าแล้วแบบเราสื่อสารผ่านแววตาผมร้องไห้แบบกับพวกพี่เขาเยอะมาก แบบว่าขอบคุณพี่ๆสองคนมากจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะเสียดายนะเวลามันน้อยมากๆค่ะทุกคนค่ะงั้นคำถามสุดท้ายขอถามพี่ทีมเขียนบทก่อนว่ามีเรื่องต่อไปให้สองคนนี้แล้วหรือยังคะขอฟินกว่าเดิม
แล้วเมย
ยังไง ยังไงดีป้า
ถามเขาว่าอยากเล่นอะไร
เออ
เป็นเป็น by order เลยเหรอ
เอางี้เอางี้แฟนคลับก็ทวิตแล้วกันว่าอยากเล่นอยากเห็นเขาเล่นอะไร เราไปตามเก็บเอา
เดี๋ยวไปเก็บข้อมูลเดี๋ยวไปเก็บข้อมูล
นี่
เอา
อีกอย่างหนึ่งทุกคนอย่าเพิ่งว่าซานนะเพราะเรื่องเมื่อวานอ่ะสองคนนี้
ค่ะ อะไร
เขาเป็น กำหนดลิขิต
นี่เตรียมรับแรงกระแทกกันหรือยังคะ หรือมาแล้วเต็มๆ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เขาแฟนคลับเขาน่ารัก
อ่า
เขาอยู่เป็นที่เขียนบทเขาอยู่เป็นโอเคด้วยเวลาจำกัดนะคะและนี่ก็คือโฉมหน้าของบุคคลที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับเรานะคะพี่หนึ่งและพี่ตาขอบคุณค่ะ พี่ตาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะครับโอ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่ซานเนาะ
เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ฮะ
วีเขามีสิทธิ์รู้ คุณมันเห็นแก่ตัวคุณซาน ใช่ไหม
ทีมเขียนบทต้องปลื้มเพราะจำได้ทุก
คุณเต๋ อ
dialogue เธอจำได้ทุก dialogue แล้ววันนี้
เหล่าโจโต้คะ
แล้ววันนี้นะเราไม่ได้มีแค่ความการันตีของทีมงานเบื้องหลังอย่างเดียวเราจะให้ทีมนักแสดงมาการันตีด้วยว่าการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มันหวานออกมานอกจอขนาดไหนขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงจากซีรีส์